ตอนโทบอทซีทำการแปลงร่าง
ปลอดภัยแล้ว
ไปแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ
ซี
เจ็บ
ครับ
ซี
หน้าอกนะครับ
โอ้
ค่อยยังชั่วหน่อย
เจอซีแล้วงั้นเหรอ
กลับมาเชื่อมต่อกับโทรโฟนได้ใหม่แต่ไม่ยอมรับสายเลย
<laughs> ตอนนี้นายไปไหนไม่ได้แล้ว
เออดีแลน
นี่บอกว่าให้รีบๆจัดการมันยังไงล่ะ
อืม
ไม่นะ
เฮ้ย
หัน
อ่า มองยังไงก็น่าทึ่งจริงๆ
อ๋อ
สภาพมันเปลี่ยนไปตามอารมณ์นี่นา
อ๋อ
เหมือนกับสิ่งมีชีวิตไม่สิเป็นแกนจิตใจต้องเรียกว่าหัวใจไหมนะ หัวใจของคนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่นี่
ถ้าถึงขนาดนั้นก็ดูให้ละเอียดอีกหน่อยได้ยินว่าแบบนั้น
จริงเหรออ๋อ
ไปเดิมพันช์
อ๋อ
ได้ยินว่าแบบนั้น
อ๋อ
ฮะโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย อ๋อ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ
โอ๊ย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  ไอ้พวกนี้
ฮะ
เฮ้ย เออเฮ้ยจับมันจับมัน
อ๋อ อ๋อ
เงย ใจอะไรใจอะไรฮะ
มันหนีไปแล้วนะ เร็วเข้า
ฮะซีเร็วเข้าเร็วเข้า
นี่หันรีบมาเร็วได้ยินว่าแบบนั้น จอยเลย
อ๋อ
ปล่อยรถริปเปอร์ได้เลย
เดี๋ยวนะแต่ว่า
เดี๋ยวไหน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปเลยไป ฮะ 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 ฮะฮะ X Y ฮะ
โทบอท X Y ทำการแปลงร่าง
จับได้แล้วไม่ต้องหนีไปไหนเลย
ซีฮัน
อ๋อดีแลน
พี่ดีแลน
ฮันไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
แล้วซีล่ะ
เออขอโทษด้วยนะได้ยินว่าแบบนั้น
ไม่หรอกฉันซีต้องขอโทษซี
น้องฮันไม่เป็นไรนะ
น้องฮันไม่เป็นไรนะ
นายอึดอัดแต่ว่าฉันไม่ทำอะไรให้เลย ยังย้ายชิ้นส่วนไม่ได้ด้วย แต่ว่า มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ตอนย้ายแล้วชิ้นส่วนอาจจะหายไปนิดหน่อย ถึงจะรู้ว่าซีไม่ได้จะเปลี่ยนไปแต่ว่า ฉันนึกภาพ ไม่ออกเลยว่าถ้านายหายไปจะเป็นยังไง
อ๋อ
ส่วนที่หายไปก็ไม่เป็นไร มันไม่มีแบบนั้นหรอก
อ๋อดีแลน
โอ้ยขนลุกเลย
พวกเรากลับไปขอให้พ่อเปลี่ยนชิ้นส่วนให้ดีกว่า ต้องฝากจัดการพวกนั้นด้วยนะ แล้วถ้าชิ้นส่วนหายไปแล้วก็
เฮ้ยดีแลนจะไม่ร้องไห้ใช่ไหม
นี่พอได้แล้ว
ฮะ ซีตัวสั่นงั้นเหรอ
อ๋อเปล่านะอ๋อ พื้นมันสั่นนะได้ยินว่าแบบนั้น
ฮะ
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 อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรเนี่ย
ว่าแล้วว่าต้องมีตัวที่แข็งแกร่งกว่าอีกแน่ๆ
อ้าว
ฮะ
อันตรายนะได้ยินว่าแบบนั้น เฮ้ย
เออ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ
โอ้
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ โอ้ใช้ได้เลยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นา ทีนี้โทบอทสี่ก็จบเหตุ ไอ้พวกนี้นี่
อันตรายทุกคนรีบไปที่ปลอดภัยเร็วเข้า
เร็วเข้าทุกคน
เข้าใจแล้วได้ยินว่าแบบนั้น
บอกว่าให้ลงไปยังไงล่ะ
โอ้ย
X Power Smash
Power Smash
Y Sonic Spin
พวกนี้นี่น่ารำคาญจริง อยู่จีนไม่มีอาวุธอื่นงั้นเหรอ
ลมพัด
ลมพัดเหรอ
ลมพัด
ลมพัด อะไรก็ไม่เท่าไหร่นี่นาเอ๊ะ
Y มันกำลังมาทางนี้
ซีหนีเร็วเข้า
รับทราบได้ยินว่าแบบนั้น
อย่าให้โดนกระแทกระวังด้วยสิ
แบบนี้ต้องโดนจับได้แน่ไปดีกว่า
พูดอะไรนะตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด
โอ้ ดีแลนเชื่อฉันเถอะนะได้ยินว่าแบบนั้น
เข้าใจแล้วทุกคนลงไป โทบอทซี ทำการแปลงร่าง
ไอ้นี่ไอ้นี่
ซีทำไมแปลงร่างไม่ได้อะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยินว่าแบบนั้น
อะไรอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะน้องฮัน
ฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรได้ยินว่าแบบนั้น
ไอ้พวกนี้ยังไม่ยอมอีก โอ้เออ เอ้ย
ซีเป็นอะไรไหม
สปอยเลอร์เสียหายนิดหน่อยได้ยินว่าแบบนั้นนะ
ฮะเออ
ฉันจะจบมันเอง
นี่ฮันไหนลองดูสิ
ฮะ ผมเหรอ
ฉันไม่โทษนายหรอก ตอนที่ซีลำบากนายช่วยคอยอยู่ข้างๆต้องขอบคุณด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น เร็วเข้า
อ๋อ X Y ดีแลนลองทำอะไรหน่อยสิ
เร็วๆเข้า
โทบอทซีทำการแปลงร่าง อะไรอะล้อกันเล่นงั้นเหรอ
ซีเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยินว่าแบบนั้น
X Power Shield
Power Shield
อ้าว เฮ้ย
ปกติแกนของซีมันจะไม่เรืองแสงแบบนี้ซีกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่นะได้ยินว่าแบบนั้นซีถูกดรลีโมสร้างขึ้นมาเพื่อดีแลนด์
พลังงานของเราใกล้จะหมดแล้วช่วยเราทำอะไรสักอย่างทีเถอะ
นี่งั้นทั้งคู่ก็ทำด้วยกันซะสิ
นี่โทบอตเป็นของเล่นที่แบ่งกันใช้หรือไง
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้บังคับให้อยู่ๆก็เลือกไง แค่นี้ก็ไม่เข้าใจเหรอ
โอเค โทบอทซีทำการแปลงร่าง
มันเริ่มแล้วล่ะ
หุ่นยนต์แปลงร่างโทบอทซี
ถ้าอย่างนั้นก็ระเบิดเป็นชิ้นๆหายหายไปซะ
อดทนมาได้ดีมากเลยนะซีเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
เชื่อใจกันได้ยินว่าแบบนั้น
It's time for us to say farewell and head on home for another day. It seems like the time is going by way too fast, but that's whenever you're having fun. Will the sun stay up any longer if we slow our footsteps down on the way back? And luckily, we always have tomorrow to move on. Hey. Change your point of view, hey. Make it easy to take on the everyday, the feeling you chase. Hey. No matter what we do, it's easy to prove. Nothing will keep us from the world we can't lose. And I see you there where it's all up to us. You and I, Tobot, you and I, my Tobot, you and I, Tobot, you and I, it's just us. Ooh la la la, la la li la. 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 Ooh la la la, la la li la.